สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องตองพรพรหม มาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับท่าน กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เมื่อเราขึ้นคลิปใหม่ท่านจะไม่พลาดชมข่าวสารดีๆ และท่านจะได้รับข่าวสารถูกตรงฉับไวข้อมูลเป็นมิตรกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ www เราไม่ทิ้งกัน .com ครับคลิปนี้ดูยาวๆครับจะได้รู้ทันข่าว ทุกเหตุการณ์ทุกเรื่องราวทุกเหตุทุกผลเกี่ยวกับแจก 5,000 3 เดือนตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วนะครับ ใกล้โอนหรือยัง โอ้ยคนรอ ใจจะขาดแล้วครับ นี่แหละครับสิ่งที่จะนำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันและมาเล่าสู่กันฟัง อาจ เนื้อหาที่เล่าให้ฟังวันนี้อาจจะมีทั้งคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไรนะครับเห็นด้วยก็ติชมกันมาไม่เห็นด้วยก็คอมเมนต์ใครรู้มากกว่านี้ก็คอมเมนต์มาให้เพื่อนๆได้อ่านด้วยนะครับที่สำคัญนะครับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้ว ทันทีที่เปิดเข้ามาดูขอร้องนะครับขอร้องเงื่อนไขการดูคลิปนี้ให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบนะครับจะได้เข้าใจถูกต้องและไม่เข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับดูให้จบนะครับ ชมรายละเอียดครับ ครับ ก็เรื่องที่จะมาคุยกันวันนี้จะมีหัวข้อหลักๆก็คือ โครงการมาตรการเยียวยาโควิด -19 นะครับระยะที่2นะครับเขาเรียกว่าระยะที่2ให้ 5,000 คนละ3 เดือนนี่ เราจะมาพูดคุยกันว่าใครบ้าง ที่ไม่เข้าเกณฑ์ได้เงิน 5,000 นี้ไปเลย แม้จะลงทะเบียนทางเว็บไปแล้วก็ช่าง ยังไงก็ไม่ได้ตรวจสอบออกมาแล้วไม่ให้แน่นอน 5,000 นี่ มีใครบ้างที่ ไม่เข้าเกณฑ์ได้รับ 5,000 เลยนะครับ หัวข้อที่2ใคร อยู่ในเกณฑ์ที่จะได้รับเงินเร็วกว่าคนอื่น ตรวจสอบง่ายกว่าคนอื่น ผ่านเกณฑ์ง่ายมีใครบ้างครับรอดูครับ แล้วก็หัวข้อที่3ใครจะได้เงินช้ากว่าคนอื่น มีสิทธิ์ได้เงินจริงแต่มีขั้นตอนโน่นนี่นั่นได้เงินช้ากว่าคนอื่นมาดูในคลิปนี้ครับ แล้วก็เรื่องที่4ที่จะมาพูดคุยกันวันนี้ก็คือ ตอนนี้ขั้นตอนการจ่ายเงินถึงขั้นตอนไหนแล้ว พี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่28 มีนา 63นนใกล้จะได้เงินกันหรือยัง คนลงทะเบียนวันแรก คนลงทะเบียนวันที่2ใกล้หรือยังครับ ดูเป็นหัวข้อหัวข้อไปนะครับ เอาเรื่อง คนที่จะไม่ได้เงินเลย 5,000 นี่เป็นใครบ้างนะครับ พร้อมเหตุผล นะครับ อันนี้ก็รวบรวมมาจาก ข้อมูลข่าวสารที่ ท่าน ละวรนแสงสนิทผู้อำนวยการ สำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังช่วงนับตั้งแต่มีการเปิดลงทะเบียนเป็นต้นมานะครับ ช่วงต้นเดือนเมษายนมานี้เนี่ยท่านออกสื่อบ่อย ท่านมาเพิ่มเติมทุกวันเลยเกี่ยวกับเรื่องใครได้เงินใครไม่ได้เงินใครได้ช้าใครได้เร็วใครเข้าเกณฑ์ใครไม่เข้าเกณฑ์ก็เปิดเผยมาเป็นระยะระยะนะครับ เราก็ สรุปจากที่ท่านออกสื่อไปแล้วนะครับออกทีวีไปแล้วเราสรุปมาให้ฟังนะครับช่องเราเพื่อจะได้กระชับ และก็ สั้นขึ้นนะครับแต่มันยาวนะครับแม้จะพูดให้สั้นขึ้นแล้วยังยาวอยู่ คนที่ไม่ได้เงินเลยครับ4อาชีพหรือ4กลุ่มดังต่อไปนี้ครับไม่ได้เงิน 5,000 แน่นอนแม้จะลงทะเบียนทางเว็บได้สำเร็จ ผลการตรวจสอบ ส่ง SMS มาก็จะ ไม่ได้ ไม่เข้าเกณฑ์นะครับ1ครับเกษตรกร 2แม่บ้าน3นักเรียนนิสิตนักศึกษา4ผู้ขายของออนไลน์ผู้อยู่ในกลุ่ม4กลุ่ม4อาชีพนี้ ไม่เข้าเกณฑ์ที่จะได้รับการช่วยเหลือเยียวยาจากโควิด -19 มาดูเหตุผลของท่านลวรณแสงสนิทครับโฆษกกระทรวงการคลัง ทำไมท่านว่าเกษตรกรเนี่ยไม่เข้าเกณฑ์ ท่านว่าอย่างนี้นะครับเหตุผล คือเกษตรกรเนี่ยประกอบอาชีพตามฤดูกาลนะครับ แล้วก็ ทำอาชีพก็ทำไปแล้วเดือนไหนเดือนไหนได้ผลผลิตได้ไปแล้ว นะครับ แล้วก็เมื่อโควิดระบาด ทำนาก็ทำไปแล้วสมมติทำนานะครับเกี่ยวข้าวก็เกี่ยวไปแล้วขายข้าวก็ขายไปแล้ว ก็ไม่ส่งผลกระทบเพราะโควิดระบาด ไม่ให้การทำนาได้หยุดไปไม่ให้การขายข้าวได้หยุดไปโควิดระบาดก็ไม่ขายข้าวได้เงินน้อยลงประมาณนี้นะครับ ไม่ได้รับผลกระทบ อีกอย่างหนึ่งเกษตรกรก็ ภาครัฐได้ช่วยเหลือเยียวยามาเป็นระยะระยะเช่นต้นทุนปลูกข้าวประมาณนี้ถ้าเป็นชาวนานะแล้วก็เกี่ยวข้าวก็มีค่าช่วยเกี่ยวข้าว ผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรด้านอื่นๆก็มีเงินประกันรายได้จ่ายเป็นระยะระยะนะก็เกษตรกรก็ไม่เข้าเกณฑ์ที่จะได้รับ เยียวยาผลกระทบโควิด -19 ก็ไม่เข้าเกณฑ์ได้ 5,000 นะครับ อาชีพที่2แม่บ้านนะครับแม่บ้านเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบท่านว่าเพราะแม่บ้านนี่ เป็นอาชีพที่ไม่ได้เงินอยู่แล้วทำงานบ้านอยู่บ้าน นะดูแลครอบครัว โควิดจะระบาดหรือไม่ระบาดก็ไม่ทำให้แม่บ้านได้เงินน้อยลง หรือกระทบ กับความเป็นอยู่ท่านว่า ก็ไม่เกี่ยวกับโควิด -19 ก็ ไม่ได้รับการช่วยเหลือเยียวยานะครับไม่เข้าเกณฑ์นะครับเรียกว่าไม่เข้าเกณฑ์ อาชีพที่3คือนักเรียนนิสิตนักศึกษาครับ ท่านบอกว่านักเรียนนิสิตนักศึกษาเนี่ยเป็นมีหน้าที่เรียนหนังสือ ไม่ได้ประกอบอาชีพ นะ ส่วนใหญ่ไม่ได้ประกอบอาชีพ นะหรืออาจจะมีบางคนไปทำงานพาร์ทไทม์ ก็ ว่ากันไปมีช่องทางให้อุทธรณ์ถ้า ได้รับ SMS แจ้งเตือนว่าไม่เข้าหลักเกณฑ์ไม่ผ่านนะ แต่ถึงจะต้องตรวจสอบกันอีก ในรายที่ยืนยันว่าตัวเองทำงานพาร์ทไทม์แล้วก็มีรายได้ลดลงแต่ส่วนใหญ่ท่านว่าไม่เข้าเกณฑ์เพราะนักนิสิตนักศึกษานักเรียนไม่ได้ทำอาชีพไม่ได้เงินอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ได้รับผลกระทบจากโควิดจึงไม่เข้าเกณฑ์ได้รับการเยียวยา 5,000 บาท 3 เดือนนะครับ อาชีพที่ 4 ครับขายของออนไลน์ ท่านโฆษกกระทรวงการคลังท่านว่าอย่างนี้นะครับ มาตรการเกี่ยวกับ ป้องกันโรคโควิดไม่ได้ไปหยุดการขายของทางออนไลน์โรงงานท่านก็ไม่ได้ปิดหยุดการขายของท่านก็ไม่ได้หยุดเพราะว่าท่านขายได้อยู่แล้วออนไลน์ไม่ได้ปิดนะครับขายของได้ตลอดส่วนใครจะขายมาก น้อยขายได้ดีหรือขายไม่ได้ดีก็แล้วแต่คนแล้วแต่สิ่งของที่ขายเพราะฉะนั้น โดยภาพรวมแล้วขายของออนไลน์ไม่ได้รับ กระทบจากโควิด -19 จึงไม่เข้าเกณฑ์ได้รับ เยียวยา 5,000 นะครับ นั่นก็คือ4อาชีพนี้ไม่ได้เงินแน่นอนนะครับ แล้วนอกจาก4อาชีพนี้ กลุ่ม คนหรือลักษณะทำงานอย่างอื่นรับจ้าง บ้างนะครับใช้แรงงานบ้าง ที่ไม่เข้าข่ายจะได้เงินอีกก็ยังมีอีก4กลุ่มนะครับ ก็คือ กลุ่มที่เมื่อมีโควิดระบาดแล้วได้รับผลกระทบเหมือนกันนะ นายจ้างให้ไปทำงานที่บ้าน แต่ งานก็ไม่ได้หยุดทำแต่เพียงแต่ให้ไปทำงานที่บ้านแล้วส่งงานมาแล้วก็เงินค่าจ้างเงินเดือนยังรับเต็ม อันนี้ก็ถือว่าไม่ได้รับผลกระทบไม่ทำให้รายได้ลดลง นะฮะไม่มีผลด้านเศรษฐกิจนะครับ ก็ ไม่ได้ 5,000 นะครับ กลุ่มที่2ครับยังทำงานอยู่ที่ทำงานเหมือนเดิมตามปกติ ค่าจ้างก็รับเติมเต็มเหมือนเดิมแต่โรคก็มีอยู่โรคโควิดก็ระบาดไป กลุ่มคนกลุ่มนี้ก็ทำงานตามปกติรับค่าจ้างเต็ม ก็ถือว่าไม่ได้รับ ผลกระทบนะ ก็ไม่เข้าข่ายได้รับการเยียวยา 5,000 นะครับ กลุ่มลักษณะที่3ครับผู้ใช้แรงงานอาชีพอื่นๆนะ ที่ตกงานมาเป็นปีตกงานมานานแล้วไม่เกี่ยวกับโควิดระบาดช่วงนี้นะฮะ ถึงยังไงถึงโควิดจะไม่ระบาดหรือระบาดเขาก็ไม่มีงานทำอยู่แล้ว ไม่เกี่ยวกับเรื่องโควิดเพราะตกงานมาเป็นปีนานแล้วแบบนี้ถือว่าไม่ได้รับผลกระทบจากโควิดก็ไม่เข้าข่ายได้ 5,000 ท่านบอกนะ อันต่อมาลูกจ้างแรงงานนะลูกจ้างทำงานในเดือนลูกจ้างร้านค้าทั่วไปนะครับที่เจ้าของกิจการเขาปิด ร้านค้าหรือปิด โรงงานก่อนโควิดระบาดนน ก็ไม่เกี่ยว ก็ไม่ได้รับการเยียวยานี่แหละครับคือ กลุ่มอาชีพหรือกลุ่มคนที่ไม่เข้าเกณฑ์ได้รับ 5,000 และจะไม่ได้เงิน 5,000 เลย นี่คือกลุ่มแรกที่ไม่ได้เงิน 5,000 นะครับ มาดูกลุ่มที่2ทีนี้ กลุ่มนี้ได้เงิน 5,000 และได้เร็วกว่าเพื่อนอีกมาดูครับเป็นใคร นี่เลยครับ กลุ่มคนที่ประกอบอาชีพ4อาชีพนี้ครับได้เงิน 5,000 ได้เร็วได้ไวกว่าเพื่อน มีใครครับมีคนขับรถแท็กซี่ มีวินมอเตอร์ไซค์มี ผู้ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลมัคคุเทศก์ อ้าว แล้วทำไมคนกลุ่มนี้ ได้เร็วกว่าเพื่อนได้ไวกว่าเพื่อน โฆษกกระทรวงการคลังตอบว่าอย่างนี้ครับ ตอบผู้สื่อข่าวซักถาม ในการที่ท่านแถลงข่าวนะครับ หลายวันมาแล้วท่านแถลงข่าวเรื่องนี้ ท่านบอกว่า ทั้ง4กลุ่มอาชีพนี้นี่ รัฐบาลมีฐานข้อมูลผู้ประกอบอาชีพ นี้ แล้วก็ใช้ระบบ AI ระบบตรวจสอบทางคอมพิวเตอร์อะไรเหมือนตรวจสอบได้ง่าย มีหลักฐานชัดเจนว่าใครขับแท็กซี่ใครไม่ขับนะใครขับวินมอเตอร์ไซค์ใครกระทบไม่กระทบเนี่ยมัน ตรวจสอบได้ง่ายสายขายสลาก มัคคุเทศก์นี่ มัคคุเทศก์เนี่ยตกงานแน่นอนคนไม่เที่ยวนะ ขายสลากก็ได้รับผลกระทบขายไม่ดีช่วงนี้จนเลื่อน การออกสลากกินแบ่งออกไปก็ว่ากันไปวินมอเตอร์ไซค์ก็ผู้โดยสารน้อยลงแท็กซี่ก็ผู้โดยสารน้อยลงก็ว่ากันไปนะ ถ้าลงทะเบียนไปถ้าตรวจสอบข้อมูลแล้วมันตรวจได้ง่ายตรวจชัดเจนเกณฑ์จะผ่านเกณฑ์ก็ง่ายเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้จะได้รับ SMS ก่อนเพื่อน ว่าผ่านเกณฑ์หรือไม่ผ่านเกณฑ์เมื่อตรวจสอบแล้วนะครับ ยังมีไม่ผ่านเกณฑ์ด้วยนะครับ คือถ้าตรวจสอบแล้วนี่ ยังทำงานไปได้ดีไม่ได้รับผลกระทบนี่ก็ไม่ผ่าน แต่ว่าส่วนใหญ่จะผ่านครับก็จะได้เงินเร็วกว่าเพื่อนได้รับ SMS แจ้งเตือนเร็วกว่าเพื่อนว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะครับเพราะรัฐบาลมีข้อมูลตรวจสอบได้ง่าย สาเหตุเป็นอย่างนั้นนะครับ ทีนี้ เราจะวิจารณ์ด้วยช่องของเราจะวิจารณ์ ที่โฆษกรัฐบาลท่านว่าตรวจสอบได้ง่ายมาดูคนขายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ คนขายสลากกินแบ่งรัฐบาลแบ่งออกเป็น2พวกนะครับ พวกที่1นี่คือพวกรัฐบาลมีฐานข้อมูล อันนี้ก็อาจจะจริงดังที่โฆษกกระทรวงการคลังท่านว่าก็พวกนี้เป็นพวกที่รับโดยตรงจากสลากกองสลากนะครับ สั่งจองสลากโดยตรงจากกองสลากมีชื่ออยู่ที่กองสลากนะ โอนเงินไปให้กองสลากกองสลากส่งสลากมาให้นี่พวกนี้นี่ ก็เชื่อถือได้ว่าท่านมีข้อมูล ถ้าเขาลงทะเบียนว่าเขาได้รับผลกระทบ ตรวจสอบแล้วผ่านง่ายหรือไม่ผ่านง่ายท่านมีข้อมูลตรวจสอบได้ก็จริงของท่านไม่เถียงนะแต่ช่องเรามีข้อมูลเชิง แบบอีกแบบหนึ่ง สำหรับคนที่เป็น รับต่อจากคน ซื้อสลากมาได้จากกองสลากนะ คนพวกนี้ขายทั่วไปตามตลาดหน้าธนาคารหรือเดินขายไปตามหมู่บ้าน แต่พวกนี้นี่ไม่ได้ ไปสั่งจองหรือไปรับมาจากกองสลากโดยตรงแต่ซื้อต่อจาก ผู้ที่รับมาจากกองสลากโดยตรง อ้าวถ้าเขาได้รับผลกระทบ ท่านตรวจสอบได้ไหมล่ะครับตัวนี้คือคำถามถามไปคืนกับ รัฐบาลหรือว่าโฆษกกระทรวงการคลังนะครับผู้ค้าสลากเนี่ยมีอีกแบบหนึ่งนะครับผู้ค้าสลากที่ไม่ได้สั่งซื้อ จากกองสลากโดยตรงแต่ซื้อต่อจากคนที่ได้สลากมาจากกองสลากซื้อต่อ แล้วไปขายนะพวกนี้มีจริงๆนะครับนี่ มีจริงๆแล้ว ถามว่าท่านมีข้อมูลไหมล่ะรัฐบาลมีข้อมูลไหมล่ะตัวนี้ผมว่าไม่น่าจะมี รัฐบาลน่าจะมีข้อมูลเฉพาะส่วนที่รับตรงจากกองสลากสั่งซื้อโอนเงิน นะพวกสั่งจองประมาณนี้นะ น่าจะมีข้อมูลแต่พวกซื้อต่อจากพวกที่ซื้อ สั่งจองมาจากกองสลากนี่ รัฐบาลไม่มีข้อมูลแน่นอนผมว่าไม่ทราบว่าเป็นใคร นี่ถ้าเขาลง ทะเบียนไปว่าเขาขายสลากเขามีอาชีพขายสลาก แล้วเขาได้รับผลกระทบ ท่านก็จะบอกอีกละว่ามันไม่มีข้อมูลว่าเขาขายสลากนี่จะต้องได้ตรวจสอบกันอีกนะครับพวกนี้ อาจจะไม่ได้รับการช่วยเหลือหรือท่านอาจจะ ต้องตรวจสอบเขาอีกครั้งหนึ่งว่าเขาขายสลากจริงไหม เพราะท่านไม่มีข้อมูลแน่นอนเพราะเขาไม่ได้รับสลากมาจากกองสลากแต่รับต่อจากซื้อต่อจากคน ได้สลากมาอีกต่อหนึ่งนี่ครับ เอาคนได้เงินเร็วมีอยู่4อาชีพดังที่เล่ามานี่แหละครับ ไปตรวจสอบใครอยู่ในกลุ่ม4อาชีพนี้รับเร็วแสดงความยินดีด้วยนะ จะได้รับไวๆนี่แหละครับเงิน นี่มาดูคนที่จะได้เงินช้าทีนี้ คนกลุ่มนี้ จะต้องตรวจสอบเข้มข้นและตรวจสอบนานเพราะข้อมูลไม่ชัดเจนท่านโฆษกกระทรวงการคลังท่านออกสื่อแล้วก็พูดให้สัมภาษณ์นักข่าวออกสื่อหลายสื่อไปแล้วนะครับ ทีวีก็ออกนะครับ2อาชีพนี่ได้เงิน 5,000 ช้าแต่2อาชีพนี่เข้าเกณฑ์ที่จะรับความช่วยเหลือนะครับ ก็คือ1ค้าขายโน่นนั่นนี่ค้าขายทั่วไปค้าขายของชำ ค้าขายก๋วยเตี๋ยวค้าขายอะไรได้หมดละ แต่เวลาลงทะเบียนไปแล้ว ท่านโฆษกกระทรวงการคลังท่านบอกว่าผู้ค้าขายนี่ ยังตรวจสอบไม่ได้ว่าค้าขายจริงหรือเปล่าข้อมูลมันไม่ค่อยชัดเจนจะต้องตรวจสอบอีก จึงช้านะครับ อันต่อมาอาชีพรับจ้าง อื่นๆทั่วไปนะรับจ้างโน่นนี่นั่น มันไม่ชัดเจน ส่วนมากผู้ที่ลงทะเบียนรับจ้างไปนี่ส่วนมากกับมักจะไม่ระบุว่ามีนายจ้างเพราะรับจ้างเป็นครั้งเป็นคราวไปนี่มันตรวจสอบไม่ได้ มันไม่มีฐานข้อมูลที่จะให้ตรวจสอบ กลุ่มคนสองอาชีพนี้ ฟังนะครับฟังให้ดีกลุ่มคนสองอาชีพนี้ค้าขายกับรับจ้างนี่ อยู่ในเกณฑ์ที่จะได้รับ 5,000 นะครับอยู่ในเกณฑ์ถ้าตรวจสอบข้อมูลแล้วเข้า เดือดร้อนจริงและค้าขายจริงและรับจ้างจริง นี้ได้เงิน แต่การที่ท่านจะไปตรวจสอบว่าเขาค้าขายจริงไหมเขารับจ้างนู่นนี่นั่นจริงไหมนี่ มันยากท่านว่ามันไม่มีหลักฐานเพียงพอ เพราะฉะนั้นกลุ่มคนกลุ่มสองกลุ่มนี้ อาจจะได้รับ SMS มาก่อนว่า เป็นกลุ่มที่3นะครับ เป็นกลุ่มที่3ฟังก่อนนะครับ ท่านโฆษกกระทรวงการคลังท่านบอกว่าอย่างนี้นะครับ ในการตรวจสอบข้อมูลคนที่ลงทะเบียนสำเร็จทางเว็บไซต์ไปแล้วนะครับ เมื่อตรวจสอบเสร็จสรรพนะจะส่ง SMS แจ้งผลการลงทะเบียนมาให้ทราบ มี3ลักษณะ ลักษณะที่1ก็คือกลุ่มสีเขียวท่านบอกสีเขียวคือยังไง กลุ่มเขียวก็คือกลุ่มคนที่ผ่านเกณฑ์ ลักษณะต่างๆอาชีพอาเชิบนะ แล้วก็เข้าเงื่อนไขข้อมูลครบตรวจสอบออกมาแล้วผ่านเกณฑ์ได้เงิน รอรับเงินเลยแบบนั้นท่านเรียกว่ากลุ่มสีเขียว นะครับ กลุ่มสีเขียว ต่อไปกลุ่มสีแดง ถ้าได้รับการแจ้ง SMS มานี่ กลุ่มนี้กลุ่มสีแดงคืออะไรกลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์ไม่ได้เงิน ยกตัวอย่างอายุต่ำกว่า18ปีไปลงทะเบียนอย่างนี้ไม่ได้แน่นอนแล้วก็มีบางคนที่มีประกันสังคมมาตรา33แล้วไปลงทะเบียนอย่างนี้ก็ไม่ได้แน่นอน แล้วก็ กลุ่มอาชีพ4อาชีพที่เล่าไปเมื่อกี้นี่ครับ แล้วก็4กลุ่มที่ทำงานที่บ้านอะไรแล้วค่า รับเงินเต็ม พวกนั้นไม่ได้แน่นอนก็เป็นกลุ่มสีแดงคือไม่ผ่านเกณฑ์ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ หากเดือดร้อนจริงกลุ่มไม่ผ่านเกณฑ์ก็อุทธรณ์ได้เห็นไหม2กลุ่มแล้ว เวลาแจ้ง SMS มาหาผู้ลงทะเบียนนะครับ ทีนี้ กลุ่มค้าขายกับกลุ่มรับจ้างนี่ ใครที่ไม่มีข้อมูลชัดเจนพอที่จะตรวจสอบพอที่จะตัดสินได้ว่าผ่าน หรือพอที่จะตัดสินได้ว่าไม่ผ่านจะต้องได้รับ SMS มาว่าขอข้อมูลเพิ่มเติม ถ้าขอข้อมูลเพิ่มเติมกลุ่มนี้จะต้องส่งข้อมูลให้ หน่วยงานภาครัฐอีกซึ่งการส่งข้อมูลตอนนี้ยังไม่ทราบว่าจะส่งคืนทางไหน อาจจะให้เปิดเว็บไซต์ให้เข้าไปส่งข้อมูลหรือยังไงนะ ส่งข้อมูลท่านจะแจ้งมาว่าอย่างนี้แจ้งมาว่าอย่างนี้นะครับเช่นค้าขายนี่ ให้ส่งรูปหน้าร้านไปหน่อย ท่านขายของชำเนี่ยถ่ายรูปร้านค้ามาให้ดูหน่อยขายก๋วยเตี๋ยวริมถนน หรือขายก๋วยเตี๋ยวที่ตลาดถ่ายรูปมาให้หน่อยขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ทีนี้ถ่ายรูปให้หน่อยนี่ไม่รู้จะอัปโหลดรูปไปให้ท่านได้ยังไงตอนนี้ก็ยังรอวิธีการอยู่นะครับ รับจ้างเหมือนกันครับรับจ้างทำอะไรก็ อาจจะได้ถูกส่ง SMS มาว่า ให้ ส่งข้อมูลเพิ่มเติมให้เป็นรูปถ่ายเป็นข้อมูลโน่นนี่นั่นเพิ่มเติมเข้าไปนายจ้างบ้าง ไม่ชัดเจนว่ากันไปนะครับ ทีนี้ก็มีผู้สื่อข่าวถามท่าน ลวรณแสงสนิทโฆษกกระทรวงการคลังเช่นเดียวกันว่า การตรวจสอบนอกจากจะส่ง SMS มายัง ผู้ลงทะเบียนแล้วให้เขาส่งข้อมูลส่งรูปภาพให้แล้วจะมีเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบในพื้นที่ไหม ท่านลวรณแสงสนิทก็ตอบผู้สื่อข่าวว่า ในรายที่ไม่ชัดเจนมากๆอาจจะมีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบถึงบ้าน เจ้าหน้าที่ ของกระทรวงการคลังที่มีอยู่ตามจังหวัดต่างๆจะประกอบไปด้วยเจ้าหน้าที่จากคลังจังหวัดสรรพากรสรรพสามิตนะครับอันนั้นเขาสังกัดกระทรวงการคลังกระทรวงการคลังสามารถสั่งการให้เจ้าหน้าที่เหล่านี้ ลงไปตรวจสอบในรายที่มีปัญหามากๆข้อมูลไม่ชัดเจนมากตรวจสอบแล้วก็ส่งข้อมูลคืนมากระทรวงการคลังเมื่อส่งข้อมูลมากระทรวงการคลังนะครับกระทรวงการคลังก็จะ พิจารณาอีกครั้งถ้าใครผ่านก็ได้เงินส่ง SMS มาแจ้งว่าได้เงินถ้าใครไม่ผ่านก็แจ้งมาว่าไม่ผ่านนะครับก็จะใช้เจ้าหน้าที่ ในระดับจังหวัดจากคลังจังหวัดจากสรรพสามิตจังหวัดจากสรรพากรจังหวัดไปตรวจสอบถึงบ้านก็เป็นไปได้นะครับหรือจะใช้เจ้าหน้าที่จาก ธนาคารของรัฐ ธนาคารของรัฐในพื้นที่ ก็รู้กันนะครับธนาคารธกส.ออมสินกรุงไทยนี่เป็นธนาคารของรัฐ รัฐสามารถ ส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบได้นะครับ อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ท่านลวรณแสงสนิทก็บอกว่าจะให้ไปรษณีย์เป็นคนไปตรวจสอบให้ ไปรษณีย์นี่ มีทุกตำบลไปรษณีย์ตำบลนะครับเขารู้จักหมดเลยว่าบ้านใครอยู่หลังบ้านเลขที่เท่าไหร่อยู่ที่ไหนขายของเนี่ยค้าขายจริงไหมหรือไม่จริง บางทีจะให้เจ้าหน้าที่ไปรษณีย์นี่เป็นผู้ไปตรวจสอบมาแล้วก็ส่ง ผลการตรวจสอบให้กระทรวงการคลังอีกต่อไป เสร็จแล้วเมื่อมีการตรวจสอบเสร็จสรรพนะครับก็จึงจะแจ้งผลมายังผู้ลงทะเบียนว่าผ่านเกณฑ์ได้เงิน หรือไม่ผ่านก็ไม่ได้เงินนะครับเป็นอย่างนี้นะครับ สาเหตุที่ได้เงินช้าสองอาชีพนี้ก็เป็นดังที่เล่ามานี่แหละครับ ตอนนี้ขั้นตอนการจ่ายไปถึงไหนแล้ว กำลังตรวจสอบ คุณสมบัตินะครับว่าใครจะผ่านเกณฑ์ไม่ผ่านเกณฑ์หรือต้องขอข้อมูลเพิ่มเติมเนื่องจากข้อมูลมันมีจำนวนมากก็ช้านะครับตรวจได้ช้าเพราะความยากง่ายมันอยู่ตรงที่ จะคัดใครออกเนี่ย มันยากเหมือนกันนะครับ กลัวว่าจะไม่ยุติธรรม จะให้ใครผ่านฉลุยไปเลยนี่ก็ไม่ง่าย คนที่ข้อมูลยังไม่ชัดเจนก็ยังต้องขอข้อมูลเพิ่มเติมหรือลงไปตรวจสอบถึงพื้นที่อีกนะตอนนี้ถึงขั้นตอนนี้นะครับขั้นตอนการจ่ายเงินถึงขั้นตอนการตรวจสอบขั้นตอนต่อไปส่ง SMS แจ้งผลเขาบอกว่าล็อตแรกจะมา8 เมษายน คนที่จะถูกส่ง SMS มาล็อตแรก8 เมษายนเนี่ยก็คือผู้ที่ถูกตรวจสอบแล้วว่าผ่านเกณฑ์หรือไม่ผ่านหรือขอข้อมูลเพิ่มเติมจะมาล็อตแรกนะครับ8 เมษายนนั่นแสดงว่า8 เมษายนไม่ได้เงิน เพราะเพิ่งจะมี SMS มานะครับหลังจาก SMS มาใครผ่านก็ได้เงิน หลังจากนั้นไม่นานนะ คิดว่า SMS มาแล้วก็โอน อาจจะโอนวันต่อไปหรือ ยังไงก็ต้องรอฟังข่าวอีกครั้งครับแต่ที่แน่ๆ8 เมษายน ก่อนหน้านี้บอกว่าจะได้เงินล็อตแรก8 เมษายนไม่ได้แน่นอนครับเพราะ SMS ล็อตแรกล่าสุดบอก จะมา8 เมษายนเพราะนั้นใครที่คอมเมนต์มาทางช่องเราเรื่อยๆว่า ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่28นน มีนานนป่านนี้ยังไม่ได้รับ SMS อยู่ก็แน่นอนล่ะครับเขากำลังตรวจสอบ ตอนแรก SMS บอกจะได้รับภายใน7 วันทำการต่อไปไม่แน่แล้วครับมันข้อมูลมันเยอะ ก็ต้องค่อยๆตรวจสอบไปซึ่งจะมาล็อตแรก8 เมษายนนี่ ได้รับการเปิดเผย ว่า หลักแสนกว่าคนนะครับหรือ ไม่ถึงล้านนะครับเรียกว่าหลักแสนก็แล้วกัน หรือว่าหลักไม่กี่แสนคนนะครับ อ้าว ใครได้รับ SMS วันที่8ก็ลุ้นว่าได้เงินหรือไม่ได้เงินนะวันที่8จะมาล็อตแรกนะครับ ทีนี้หลังจากวันที่8ได้รับ SMS คนผ่านก็รอรับเงินโอนเข้าบัญชี หลังจากวันที่8เป็นต้นไปวันที่9 10 11ก็ทยอยส่ง SMS มาการโอนเงินก็จะโอนเข้าบัญชีไปเรื่อยๆตามที่คนผ่านนะครับ ทีนี้การโอนเงินโอนช้าโอนเร็วไม่เป็นไรนะครับโอนครั้งที่1เขาจะนับเป็นการจ่ายให้เดือนเมษา โอนครั้งที่2นับเป็นจ่ายของเดือนพฤษภาโอนให้ครั้งที่3นับเป็นจ่ายของเดือนมิถุนาบางทีอาจจะ ถ้าอาจมีการช้าอาจจะโน่นไปปลายเดือนอาจจะเพิ่งได้ก็มีในรายที่ตรวจสอบได้ช้านะครับ ทีนี้มันยังมีเรื่องที่มาเกี่ยวข้องอีกก็คือ การแจ้ง SMS ช้าเหตุอีกประการหนึ่งก็คือ ตอนนี้ทางกระทรวงการคลัง ยังรอให้โอกาสคนที่ลงข้อมูลไม่จริงนี่ ไปยกเลิก การลงทะเบียน เพราะคนที่ลงข้อมูลไม่จริงเข้าไปนี่ถ้าหากว่าเกิดการตรวจสอบแล้ว ปรากฏว่า ตรวจสอบแล้วยังไงท่านก็ลงข้อมูลไม่จริงแน่นอน ถ้าปล่อยไป ทาง กระทรวงการคลังจะถือว่าท่านจงใจ ลงข้อมูลอันเป็นเท็จอาจมีความผิดนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ให้โอกาสคนที่ลงข้อมูลอันเป็นเท็จ ที่คนที่คิดว่าอยากจะได้ 5,000 แต่ตัวเองไม่ได้ประกอบอาชีพอะไรอะไรหรอก แต่ลงไปอย่างนั้นแหละ คิดว่ารัฐบาลคงตรวจสอบไม่ดีถ้าตรวจสอบไม่ดีลงทะเบียนทางเว็บสำเร็จน่าจะได้รับโอน 5,000 คิดแบบนี้นะครับ ซึ่งคิดต่างจากรัฐบาลรัฐบาลบอกว่าตรวจสอบอย่างเข้มข้นใครลงข้อมูลเท็จนี่ ไม่ได้แน่นอนนอกจากไม่ได้ ถ้า มีเจตนา ลงข้อมูลอันเป็นเท็จอาจผิดกฎหมาย นะตามพรบคอมก็ว่ากันไปช่วงนี้ก็ ยังเปิดโอกาสให้ไป ยกเลิกการลงทะเบียนในส่วนที่คนลงทะเบียนด้วยข้อมูลไม่จริง ด้วยข้อมูลไม่จริงก็ง่ายๆครับไม่ได้ทำงานอะไรเลย รายได้ก็ไม่เกี่ยวรายได้ไม่ลดรายได้ไม่เพิ่มไม่ได้รับผลกระทบอะไรหรอกแต่ไปลง ว่าตัวเองทำงานแล้วได้รับผลกระทบนั่นนู่นนี่นั่น ซึ่งมันเป็นข้อมูลไม่จริงแบบนี้ ผิดนะครับมีความผิดนะ ก็ใครคิดอยากจะไปยกเลิกการลงทะเบียนก็เข้าเว็บไซต์ไปยกเลิกนะครับ ตัวนี้ก็ทำให้การตรวจสอบการส่ง SMS มาล่าช้าออกไปอีกเช่นเดียวกันนะครับ ทั้งหมดทั้งปวงก็คือการนำเรียนสรุปให้ รู้กระจ่างแจ้งทุกมุม ทุก ช่วงทุกตอนนับตั้งแต่เปิดลงทะเบียนมาจนถึงปัจจุบันนี้ ก็คิดว่าครอบคลุมในทุกประเด็นในส่วนที่เรารวบรวมข้อมูลมานะครับ แต่ถ้าใครคิดว่า ยังมีตัวไหนที่ยังบกพร่องอยู่ก็คอมเมนต์มา คือที่เราเสนอได้ไม่ครบถ้วนถูกต้องนะครับก็ให้ท่านคอมเมนต์มานะครับ ก็คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมพอสมควรนะครับ สวัสดีครับ